เมื่อพูดกันถึงเรื่องนี้มันก็ต้องต่อด้วยเรื่องนี้คลายล็อกดาวน์อย่างที่ทราบนะอารมณ์ค้างกันมาแถวอะไรค้างอะไรอารมณ์ค้าง,างทำไมต้องบอกอารมณ์ค้างกันเป็นคือเรื่องของเรื่องอวันที่หนึ่งพฤศจิการนอกเหนือจากการเปิดประเทศค่ะยางจะใครล็อกเปิดให้ร้านอาหารสามารถที่จะขายเครื่องด,ออาาดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือ หิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปดื่มในร้านอาหารได้ค่ะในขณะเดียวกันก็มีการยกเลิกเคอร์ฟิวเราก็ดีใจกันนะผมพูดถึงกรุงเทพก็แล้วกันผมเอากรุงเทพเป็นกรณีศึกษากัแล้วกันเอากรุงเทพเป็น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 เป็เป็นกป็นเปนเป็นเปนเกรนเนเป็นเปนเป็นเป็อเปนเปนเป็นเป็นเเนนานเ ครั้งแรกเขาก็ดีใจกันนะกรุงเทพตั้งแต่วันที่หนึ่งเปิดรับนักท่องเที่ยวแบบประเด็นที่สองวันที่หนึ่งพิจิกายกเลิกโควิฟิลประเด็นที่สามวันที่หนึ่งพิจิการ้านอาหารสามารถขายอาหารได้ปรากฏว่าไปดูไส้ในปรากฏว่าสุขสมมติที่ผ่านมาคไงหลังกันเป็นแถวเพิ่งจะรู้ว่า หนึ่งร้านอาหารที่จะขายแอกลกอฮอล์ได้นั้นคุณต้องผ่านมาตรฐาน T A S H A <S <S ประธานโทษทำไมคุณพี่ไม่บอกก่อนบอกสักครึ่งเดือนก็ยังดีนะยเต็มตัวทันนะคุณพี่มาบอกเอาสุขสาว,วเทศวัน,น,จ,นจันเปิดประเทศวันจันทร์ยกเลิกเคอร์ฟิววันจันทร์เปิด<า>ให้ขายแอลกอฮอล์อ ถ้าผมเป็นร้านอาหารผมจะรู้สึกอย่างไรางเงิบสิอย่างแรกผมก็ต้องถามก่อนเฮ้ยผมจะไปลงทะเบียนชาที่ไหนผมจะลงทะเบียนชาอย่างไรผมจะผ่านไม่ผ่านมาตรฐานชาผมจะต้องทําอะไรอย่างไรบ้างปรอะไรร้านบ้างใช่ไหมเขาจะได้รู้ก็ในเมื่อที่เขาปูพื้นกันมาตลอดนะเขาบอกว่าไอ้มาตรฐานชาเนี่ยเขาใช้สําหรับสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรม ผู้ประกอบการที่ค้าขายกับชาวต่างชาติที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขารู้รับชาวต่างชาติเขายื่นขอแล้วเขาได้มาตรฐานชาืุ่มถึงเชื้อผ่านร้านอาหารทั่วไปที่ขายคนไทยต้องขอมาตรฐานชาด้วย S H A ก็เพิ่งจะมาบอกก็เพิ่งจะมาบอกเอาสองสามวันก่อนหน้าเนี่ยแหละแล้วทันไหมล่ะไม่ทันก็ไม่ทันขืนขายโดนจับไม่แค่นั้นนะร้านที่ขายแอลกอฮอล์เนี่ยร้านที่ขายแอลกอฮอล์หรือให้เอาให้คิวแอลกอฮอล์ไปดื่มเข้าไปดื่มได้เนี่ย ออพอถึงสามทุ่มแป้งเนี่ยคุณต้องหยุดนะเหรอกินค้างอยู่ทําไงเนี่ยสามทุ่มปุ๊บยังกินค้างอยู่ครึ่งแก้วทาไงเนี่ยเมื่อวานนักข่าว <c oughs> ไปป้ากับผู้ว่าผู้ว่ากทมบิ๊กวินท, <c oughs> ที่ไอคอนสยามต้องไปฟังบิ๊กวินพูดนะเรื่องนี้ทีนี้ทีนี้นักข่าวก็ถามบิ๊กวินนะถามว่าท่านผู้ว่าสามทุ่มแป้งเนี่ยหยุดเดิมเนี่ยมันแปลว่าอะไรถ้าเขาดื่มค้างอยู่ยังไม่หมดขวดทำอย่างไร ไปฟังบิ๊กวินตอบดิครับต้องฟังเองดีกว่านะอย่าให้เราเล่าเลยนะคะฟังบิ๊กวินนะคะว่าอย่างไรนะคะท่านผู้ว่าก่าวดังต่อไปนี้เชิญคะ่ะสนามบ,บินตอนนี้นับดูดดื่มต่างๆเนี่ยให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ได้แค่สามทุ่มไงเดี๋ยวผมจะตรวจทั้งวันทั้งคืนนะพาะสามทุ่มเนี่ยก็ต้องขอความการณุณาเลยและถ้าใครมีมีสถานประกอบการแบบนี้นะครับสามทุ่มนะครับสามทุ่มมีคนถามมาเหมือนกันว่า ถ้าสารทุยังดื่มไม่หมดจะทำไงผมก็ถ้าเหลือได้ววดขวดก็เอาปิดฝากลับบ้านไปยิก็บอกแค่อยู่บนโต๊ะนะครับทำได้สองอย่างหนึ่งกระโดดไห้หมดไปเลยสองเททิ้งไปจบนะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าถามผมมาผมก็บอกคุณกระโดดไม่หมดไม่ไหวก็เททิ้งไปที่จบถ้าเหลืออยู่ในขวดปิดฝากลับไปกินบ้านนะครับช่วยกันนะครับช่วยกัน เดี๋ยวเราก็จะลอดปลอดภทยไปด้วยกันถ้าอยู่ในเหือก็เทถุงใส่กลับบ้านด้วยใช่ไหมใส่ถุงกลับบ้านเป็นข้าวแกงแบบหนึ่งห่อกลับสองกระดกสมเททิ้งอืก็เลือกเอาเลือกเอาจะเอาไหนจะกระดกให้หมดหรือจะเททิ้งถ้าเสียดายก็ใส่ถุงขี้ผอกกลับบ้านไปใส่ขวดกลับบ้านไปปิดฝาไปอืมถ้าอยู่ในเหยือก็อาจใส่ถุงสักใจลือเกิน สะใจเลยเกินสะใจใครไม่ทราบม,มันรู้สึกสะใจอ่ะอแต่ผู้ว่าครับจะจะประกาศกฎกติกาอะไรอย่างไรก็แล้วแต่แต่นื่นๆดีไหมขอรายละเอียดไส้ในด้วยต้องทำยังไง แต่เน่นๆดีไหมบอกล่วงหน้าดีไหมให้ชาวบ้านร้านตลาดให้ผู้ประกอบการให้คนค้าคนขายเขารู้ล่วงหน้าแต่เนื่นๆแล้วก็ให้มีเวลาในการศึกษาปรับตัวกันสักนิดนึงใช่้องทีร้านเขาอาจจะต้องมีการปรับปรุงอะไรต้องให้เวลาเขาด้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะนะโอเคอ่ะอ่ะ,อะจบจบ